ตัว GLX เอายัง สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พบกับผมจอร์จกับ SK Auto Car นะครับ ก่อนอื่น test เสียงกันก่อน ปรับปรุงไปนิดนึง ไม่รู้จะมีผลได้ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองฟังดูกันก่อนนะฮะ กับ SK Auto Car รถกระบะสวยๆ ฮะโอเคไหม นะครับ วันนี้ก็มากับอีกหนึ่งคันกับรถกระบะสวยๆกับอีกหนึ่งค่ายนะครับ ที่หลายๆท่านที่ชื่นชอบแล้วก็เป็นสาวกนะฮะ กับรถกระบะ Mitsubishi Triton นะครับรถ สวยๆเดิมๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าในราคาที่ไม่สูงนัก ผมเคยเอามาจัดจำหน่ายไปแล้ว1คัน นะครับ ก็มาเช่นเดิมตามคำเรียกร้องท่านใดที่กำลังเสาะหากันอยู่นะฮะกับไททัน เรียกว่า รหัส Mitsubishi Triton นะฮะ 2.5 ลิตรนะตัว GLX Mega Cab นะฮะแคปเปิดได้ปี 2018 นะครับ เอาไม่สูงนักนะฮะ 399,000 บาท นะครับ ก็เอามาให้ท่านเป็นเจ้าของแล้วก็เอามารีวิวให้ท่าน สนใจท่านใดที่สนใจนะฮะก็ยินดีนะฮะ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับกับท่านใดที่เป็น FC หรือท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ ยินดีนะฮะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในการเช่าซื้อ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาชมรถกันก่อนเป็น Mitsubishi Triton นะครับ 2.5 ลิตร GLX X กากบาทนะครับ Mega Cab ก็คือแคปเปิดได้ปี 2018 เกียร์ manual นะครับ เชิญตามผมมาดูเลยนะฮะ เป็น Mitsubishi Triton นะครับ GLX นะครับ Mega Cab สีขาวสวยๆนะ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูเลย มีไฟ ที่ฝาท้ายด้วย ครับแต่ Mitsubishi คันนี้สวยจริงๆนะครับ นะกระบะสวยๆเนียนๆเลยนะครับ ฝาท้าย มีกันชนหลังให้ด้วยนะครับ ตัว standard นะ standard เลยล้อแม็ก standard เลยนะครับ สีขาว ปี 2018 นะครับ เดี๋ยวขนาดยาง เดี๋ยวผมดูให้ 2 2 1 5 70 15 นะครับล้อแม็ก standard 215 70 15 ยางสวยๆอยู่เลยนะครับ ยาง Bridgestone นะครับ Mitsubishi Triton 2.5 ลิตร นะฮะ สีขาวนะครับ ตัว Mega Cab Mega Cab คือ cab เปิดได้นะครับ กระจก พับปรับเก็บไฟฟ้านะฮะมีไฟในกระจกด้วยนะเป็นโครเมียมนะครับตัว GLX เป็นโครเมียมนะครับ ไฟตาใหญ่โฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็มีสปอตไลท์หรือ fog lamp ที่กันชนด้วยนะครับ สวยงามครับสีขาว เป็นรุ่นที่ ยอดนิยมนะฮะตอนนี้นะฮะ ใช้ได้ในงานหลายๆด้านนะครับประหยัดน้ำมันนะเครื่องยนต์ เขาเรียกอะไรนะเครื่องยนต์ดีเซล ตัว 2.5 ลิตร นะคุณหมูหวาน เขาเรียกว่าไมเวกป่ะ
ใช่ค่ะ
เครื่องยนต์ไมเวกนะเครื่องยนต์ไมเวก 2.5 ลิตรดีเซล ที่เขาบอกว่าเป็นตัว อะไรนะ ใช้กล่องนะประหยัดน้ำมัน นะครับเดี๋ยวเรามาชม คุณหมูหวานเชิญทางนี้เลยเนาะ <laughs> รู้สึกของเล่นใหม่เนาะ
พี่จอดรถผิดทางมันก็มืด
นี่นะครับเป็น Mega Cab Mega Cab ก็คือตัว cab เปิดได้ ระวังสะดุดนะฮะ cab เปิดได้ค่อนข้างกว้างเนี่ยเปิดได้ประมาณ90องศานะตัวนี้ ครับ นี่นะฮะ วิทยุ CD MP3 นะครับ แอร์แบ็กคู่เกียร์ manual นะครับ ระบบแอร์ครบถ้วนแล้วมี multifunction display ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ ปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยพวงมาลัย power Airbag ABS ครบถ้วน central lock ครบ วิทยุ CD ครบนะเบาะยังไม่ทรุด สวยๆ อันนี้ฝั่ง ผู้โดยสารนะฮะเบาะ cab ยังเนียนๆอยู่เลย นี่เบาะ cab เดิมนะ ของเดิมเลยนะ สวยนะคันนี้สวยมากปี 2018 เอาไปในราคา 399,000 บาทพอ นะครับท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ inbox อย่างไร inbox เข้ามาในเพจรถมือสองระยอง SK Auto Car เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ปิดเลย เดี๋ยวไปชมพันฝั่งผู้ ขับขี่กัน ว่าเลขไมล์เขาอยู่ที่ไหนผมการันตีเลย เลขไมล์อยู่ที่ ผมว่าไม่ถึงแสนน่าจะอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นโลอ่ะคันนี้เพราะรถมันสวยมาก
50,000 กว่า
50,000เท่าไหร่
52,000
56,000 52,000 รู้ไปหมด
ถ้าจะไม่
นะฮะ นี่นะฮะนี่56,000นี่เดี๋ยวลองสตาร์ทดู ว่าเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ เขามีระบบ safety ด้วยนะก่อนสตาร์ทนี่เราต้องเหยียบคลัตช์นะเป็นเกียร์ manual นะเหยียบคลัตช์ถ้าไม่เหยียบคลัตช์สตาร์ทไม่ติด เห็นไหม
โอ้สุดยอด
สุดยอดเลยเนี่ยจอร์จบอกแล้ว <laughs> นี่นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ 56,783 กิโลโอ้ ปี 2018 ถือว่าไม่เยอะนะ รถสวยมากนะครับ แล้วก็มีกระจกมองข้างปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้านะครับแม้กระทั่งเวลาเรา ดับเครื่องยนต์นะฮะ ดับเครื่องยนต์ปุ๊บล็อกรถปุ๊บกระจกไฟฟ้าพับเก็บอัตโนมัตินะครับ กระจกประตูข้างก็เป็นแบบ ไฟฟ้านะครับ นี่นะกุญแจ กรล็อกเป็น central lock นะครับ และที่สำคัญนี่ที่พวงมาลัยนะฮะ ที่ผมบอกไปแล้วก็ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นถุงลมนิรภัยด้วย แล้วก็ด้านข้างนะครับก็มี multifunction display ก็คือ มีตัวโหมดนะครับแล้วก็ปรับเสียงปรับเลือกเพลงได้ เพื่อที่จะ เวลาเราขับขี่จะได้ไม่ต้องละสายตาจากการขับขี่มาปรับ ที่ตัววิทยุนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่เดี๋ยวนี้รถปัจจุบันนะนิยมใช้กันมากในเรื่องของ multifunction display นะครับผมถือว่า ในยุคพศนี้นะฮะรถแบบนี้นะทั้งรถใช้งานแล้วก็รถ ใช้ในงานชีวิตประจำวันถือว่าคุ้มนะครับในเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ครบถ้วนแอร์ใช้งานได้หมดนะครับ แล้วก็ยังมีถุงลมนิรภัยด้านผู้โดยสารอีกต่างหากนะครับเป็นถุงลมคู่ ด้านหน้านะครับ และที่สำคัญตัวนี้นะฮะนอกเหนือจากวิทยุใส่ CD ได้แล้วก็ยังสามารถใช้เป็น USB ได้อีกนะครับด้านนี้ นะเป็น USB นะเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดา5 speed ก็ ในยุคของรถกระบะปัจจุบันถือว่าคันนี้มาในรูปลักษณ์หรือว่า option หรือ feature ที่ค่อนข้างครบในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกแม้กระทั่งหลังคาก็ยังมีที่เก็บ นะแว่นตาได้ด้วยนะครับ ก็ตัวฝ้าเพดานนะฮะอันนี้ผมมีอุปกรณ์ใหม่มีไฟส่องให้ด้วยนะครับ ก็เรียบง่ายนะครับเดิมๆสวยๆนะเนียนๆนะครับ นี่นะฮะเบาะหลังยังเดิมๆอยู่เลยนะครับแล้วก็เบาะด้าน ไม่ว่าที่เบาะที่ผมนั่งอยู่แล้วก็ด้านฝั่งผู้โดยสารนะครับเป็นเบาะผ้านะฮะ สวยฮะยังเบาะยังไม่ทรุดนะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอย่างที่บอกนะ inbox สอบถามเข้ามาได้เลยหรือฝากเบอร์ฝากไลน์เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับนะฮะ เดี๋ยวเราผมเปิดตัว cab ให้ท่านชมกัน นะครับ นี่ฮะด้านหลังนะฮะ สวยฮะเบาะยังสวยเลยเดิมๆเลยนะครับแล้วก็แผงประตูยังเดิมๆอยู่เลย นะครับ นี่ครับก็จะมีมือเปิดที่ด้าน เบาะแคปนะครับ สามารถเก็บแก้วน้ำมีพวงมาลัยมีลำโพงนะฮะ ครบๆนะครับเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องยนต์กันว่าเป็นอย่างไร นะครับเพราะเลขไมล์อยู่ที่ 56,783 กิโลนะปี 2018 จำหน่ายในราคา 399,000 บาท เดี๋ยวลองเปิด ฝากระโปรงชมฝากระโปรงกันนะครับ นี่นะ สวยงามครับตัวรถ นะฮะฝากคุณหมูหวานถือต่อเลยนะครับนี่ นะท่านใดสนใจนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวชมห้องเครื่องยนต์กันก่อน เนียนๆเลย Common Rail นะครับ DID นะฮะเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร หรือ 2,500 ซีซี นะครับ เครื่อง m y w e c หรือเปล่าเป็นดีเซลนะ ฮะแล้วก็ 2,500 ซีซีนะครับตัว คิ้วหรือตะเข็บฝาไอ้น็อตยังไม่ได้ถูกถอดเลยยังไม่มีตำหนิยังซิงอยู่อะ ยังเดิมๆ นะครับแล้วก็จะมี สังเกตง่ายๆนะครับก็จะมี แต้มสีต่างๆนะฮะตรงนี้ด้วย นะฮะคุณหมูหวานให้ผู้ชมได้ดูชมกันคือรถเนี่ย เวลามาจากโรงงานเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ แต้มสีเล็กๆน้อยๆพวกนี้มาเนี่ยเขาหมายถึงว่าเขามีการ QC มาแล้วนะครับ ซึ่งรอยสีต่างๆเนี่ยถ้ายังไม่ถูกใช้งาน QC พวกนี้ยังอยู่เนี่ยรถมันยังใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนอกเหนือจาก ระบบ ถุงลมนิรภัยแล้วยังมีที่เส้นสายเยอะๆเนี่ยนะฮะก็คือแม่ปั๊ม ABS นะครับ ก็คือหมายถึงว่าให้ความปลอดภัยที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ยก็คือ การันตีได้เลยว่าคันนี้นะฮะ Mitsubishi รุ่นนี้ นะครับนอกเหนือจาก ฟีเจอร์ที่ผมบอกภายในห้องโดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่แล้วนะครับก็ยังมีในเรื่องของ ระบบความปลอดภัยทั้งก่อนและหลังการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะฮะ ในเรื่องส่วนของเครื่องกลับมาที่เครื่องยนต์แล้วกันในส่วนของเครื่องยนต์ก็ยังมีตัว 2,500 เทอร์โบนี่เป็นเทอร์โบแปรผันด้วย ที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่นะฮะตัวเทอร์โบแปรผัน นะครับ เรียกว่าในราคาอ้าว ปี <laughs> ป้ายหลุด ในราคา ของ SK Auto Car ในราคา 399,000 บาทนะครับกับ Mitsubishi Triton 2.5 ลิตร นะครับ Mega Cab นะครับปี 2018 นะครับ รุ่น GLX กากบาทนะครับ ในราคา 399,000 บาท ครับท่านใดสนใจนะฮะ inbox สอบถามเข้ามาเลยหรือฝากเบอร์ฝากไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมเป็นแอดมินผมจอร์จคุณหมูหวานคุณป้าเปิ้ลนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ ว่า ในเพจไหนอย่างไรติดต่ออย่างไรนะครับรวมถึงเบอร์โทรศัพท์แล้วท่านใดที่สนใจนะฮะอยากจะเข้ามาทดลองขับ มาสัมผัสกับรถเป็นๆนะครับ ว่า SK เราอยู่ที่ไหนคุณหมูหวาน SK เราอยู่ที่ไหน นี่นะด้านหน้านะครับ เอาไปให้คุณชมได้ชมเลย เรามีรถยนต์มากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเช่าซื้อแลกเทิร์นแลกเปลี่ยนนะครับ กับรถยนต์มือสองทุกชนิดนะครับ ที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือเป็นถนนตะกวนหาดทรายทอง หรือที่เรียกว่าตลาดลาวมาบตาพุธ นะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นจากฝั่งนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธวิ่งเข้ามาสี่แยกนะครับ เข้ามาประมาณกิโลนิดๆนะฮะขวามือ SK Auto Car อยู่ขวามือนะครับถ้ามุ่งหน้าไปก็ลงหาดตะกวนนะฮะ เดี๋ยวซ้ายไปก็ชุมชนกอกยาชาเดี๋ยวขวาปตท GC นะครับ รับแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกชนิดนะครับให้ราคา ถูกเป็นพิเศษ ขายถูกซื้อแพง นะฮะ ในเรื่องของรถมือสองเรามาว่ากันต่อเลยเช่าซื้ออย่างไรกับ Mitsubishi Triton นะครับ มาเลย รอดได้ไหมเนี่ย กับรถยนต์กระบะนะ Mitsubishi Triton 2.5 ลิตร Mega Cab GLX เกียร์ธรรมดาปี 2018 399,000 บาท นะฮะที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือ สถานที่นะ SK อยู่ที่ไหนเพียงท่านนะครับ นัดหมายขึ้นเข้ามาว่าท่านอยากจะ ทดลองขับสัมผัสรถเป็นๆมาชมรถกันอย่างที่ผมรีวิวให้ดูไหม สดสวยอย่างไรจริงแท้แค่ไหนเนี่ยเรายินดีนะครับและบอกกันไว้เลยนะทุกสาขาอาชีพสามารถเช่าซื้อได้หมดนะครับเพียงท่านให้ข้อมูลเราอย่างชัดเจนนะครับ เรามีสถาบันการรองรับในเรื่องของการเช่าซื้อ นะทุกรูปแบบนะครับเพียงแต่ว่าท่านติดต่อเรามาทักทายเรามานะครับ ก็กับรถสวยๆรถดีๆกับรีวิวสวยๆกับผมจอร์จกับทีมงาน SK Auto Car นะครับ สุดท้ายนี้นะฮะช่วงโควิด กำลังระบาดอยู่นะครับ แล้วก็หลายๆท่านนะครับรัฐบาลปลดล็อกแล้วนะในเรื่องของธุรกิจต่างๆนะครับ ผมก็ขออวยพรให้หลายๆท่านนะครับ โชคดีในการดำเนินธุรกิจแต่อย่าลืมนะครับป้องกันตัวเองนะฮะรักษาตัวเองให้มากๆใส่แมสนะครับล้างมือนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับเพื่อความปลอดภัยนะเพื่อการหยุดการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก SK Auto Car นะครับและเดี๋ยวเรามาพบกันในรีวิวหน้ากับรถสวยๆนะครับอย่างไรก็ดีก็ขอฝาก Mitsubishi Triton คันนี้ไว้ด้วยปี 18 นะฮะ 399,000 บาท มีคันเดียวสวยๆแบบนี้นะครับก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ลาไปไหน ลาไปไหน